ติดเกือบครึ่งรถแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ ครับสองสี่ศูนย์ เราจะพักเที่ยงหรือเปล่า พักเที่ยงครับ อ่าครับเรามาปิดท้ายกับ อีซูเดก้าครับ โอ้พักเที่ยงแล้วนะครับ <laughs> ติดแล้วครับติดแล้ว นี่ครับเดี๋ยว เจ้าเดก้าเรา นี่ครับ เราจะปิดท้ายกับเจ้าเดก้าเราครับ เดี๋ยวรอบบ่ายจะมาถ่ายให้ดูครับ ดับครับอ๋อเครื่องดับ เออ ร้อยครับ ซานี่ครับ เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อด ดั้มซิ่งด้วยนะครับ เอามาดูกัน นี่ นี่ครับ โอ้ดินไม่อยากจะลง โอ้ ไม่ลงอีกแล้วนั่น <laughs> ถ้าขึ้นมาได้ขึ้นอีกวะ <laughs> ดินไม่ลงอีกแล้วนั่นนะ <laughs> โอ้ อ่าครับ ดินไม่ลงครับเดี๋ยวหา ดินหนักเป็นรถเลย ดินเหนียวครับ โอ้ยเกือบเป็นรถเลยเนี่ย อ่าโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากรอติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ